สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เรามาเป็นสิ่งที่เรารอคอยมานาน
ถูกต้องแล้วครับ
นั่นคือการที่เราจะได้ทำ ear เป็นของตัวเองแล้วครับผม
ใช่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้า ก็ไม่มีอะสิเข้าแค่
โอเค อันนี้เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บครับ มีจักรจี
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแค่หูกัน ใช่ไหมแทน คนหล่อเขาชอบมีปัญหาเรื่องหู เกี่ยวหรือเปล่า
สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เรามาเป็นสิ่งที่เรารอคอยมานาน
ถูกต้องแล้วครับ
นั่นคือการที่เราจะได้ทำ ear เป็นของตัวเองแล้วครับผม
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Arc In Ear Studio นะครับ
ถ้าใครที่อยากทำ in-ear หรือว่าแบบฟังเพลงอยากฟังเพลงให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใครอยากมีแบบ In Ear เป็นของตัวเองที่มันแบบ custom สำหรับหูเราแบบ fit perfect แบบตรงเป๊ะ
ใช่ แล้วก็ออกแบบไลฟ์ด้วยออกแบบไลฟ์เองด้วยรู้สึกไงบ้างว่าที่จะมี
ใช่ใช่
in-ear เป็นของตัวเองครับมิออน
เราก็เห็นศิลปินท่านอื่นแบบเป็นไอดอล่เราแบบเราก็อิจฉาแบบเขามี
ใช่ใช
in-ear แบบของตัวเองมีชื่อของตัวเองวันนั้นเราก็อยากมีบ้างวันหนึ่งแล้วเหมือนแบบได้มาสานฝันเลยพี่
จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นแบบ goal หนึ่งของการเป็นศิลปินเหมือนกันนะอยากจะมีของที่มันเป็นแบบเป็นชื่อเรานะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
การที่มันมี in-ear มันจะทำให้มันอยู่กับหูแน่นกว่าแล้วเรามั่นใจมากกว่าเวลาเต้นอะไรเงี้ย
นึกถึงแบบตอนที่เราถือ in-ear ของตัวเองแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งตอนที่ใส่ in-ear น่าจะมีงานให้เปิดเล่นแหละใช่ปะ
ใช่ งานแรกที่เราใช้ in-ear เราจะรู้สึกแบบ proud มากๆเราต้องหันข้างเยอะๆเลย
เออ ก็ขอโทษดิขอโทษ ก็ไปติดตามดูครับว่าตอนทำบรรยากาศจะเป็นยังไง
ถูกต้องแล้วครับ
ไปดูกันเลยครับ
สีอะไรดีครับ
อยู่ที่ชอบชอบเลยแต่จริงไม่ได้ชอบ
สีอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมสั่งสัก10 อันวันนี้
อันนี้นะครับเขาจะเรียกว่าแผ่นมุก เปิดมาก็จะมีมุกเยอะเลยฮาเลยทีเดียว
รูปยังคงลงไงครับ
ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ ข้างนี้อาจจะเป็นแบบ glitter ข้างหนึ่งเป็นอันนี้เลยครับแบบนี้เลย แล้วก็มีเอลิสอยู่ข้างล่างเล็กๆนิดนึงใช่ฮะ
ออกแบบเองไหม นานไหม
ไม่นานฮะ
ไม่เช้า
ไม่เช้า
ห้องไหนยังไม่มีลายเลือกได้แต่สี
โอเค
และนี่คือสีที่ผม <laughs> ข้างเดียวข้างซ้ายอีกข้างเป็นขาว อีกข้างจะเป็น ขาวมุกอย่างนี้เลยแบบ ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วมีลายไหมแบบว่ามีลาย
จะเป็นลายเซ็นแบบ nice แล้วก็มีรูปหัวใจแบบลายเซ็นผมปกติแหละแต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเขียนไว้ ATLAS แล้วก็ อยากมี รูปหนึ่งคิดอยู่ว่าเป็นดอกไม้หรือว่าผีเสื้อหรือว่าโดโมโดโม <laughs> เป็นโดโมเล่นสเก็ตบอร์ด มันคือตัวการ์ตูนที่ผมวาดเป็นตั้งแต่เด็กเพราะมันวาดง่ายมันแค่วูบแล้วก็วาดขาแล้วก็แขนจบ
ศิลปะแสดงว่าเกรด
สี่คะแนนเต็มร้อย
โชว์ดิโชว์ดีไซน์ของเรา
ไม่ได้ทำเป็นรูปออกมาเพราะว่าที่ทำออกมามันทำไม่ได้หมายความว่ามันทำได้แต่มันใช้เวลานานเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเอาอะไร simple ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำเองนอกรอบที่แบบอยากทำ
พี่เจทำอะไรอยู่
ผมดีไซน์อยู่ครับผม ส้มตะโกนแล้วเราก็จะแบบข้างหนึ่งเป็น JT ข้างหนึ่งเป็นจรวด
นี่ ว่า
แล้วเป็นสีขาวทั้งสองข้างเลยเหรอ
อีกข้างหนึ่งกะจะเป็นสีขาวแต่ว่าเป็นเคลือบมุกเป็นลายเซ็นครับผมได้แค่นี้แหละ
ประมาณนี้ครับ เราจะใช้แบบหน้าเป็นอันนี้แล้วก็ใช้ body เป็นมุกครับผม
สองข้างเลยเหรอ
ใช่ฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีแดงประมาณนี้ เพราะมันคือสีของประเทศไทย ใช่
แต่ว่าถ้าแงแรงกำลังจะ เลือกสีครับว่าเอาแบบไหนดีมาตั้งใจเลือกเพราะว่ามอจะแต่งรูปไงวันเกิดแต่งรูปให้แฟนคลับไม่ทันอ่ะก็เลยนั่งแต่งแต่งแล้ว สวยแล้วเราต้องรีบคิดอันนี้แล้วก็เลยแบบเพิ่งได้มาเริ่มทำตอนนี้ครับ
อันนี้ก็คือขั้นตอนพิมพ์หูใช่ไหม เขาจะผสมซิลิโคนแล้วจะทำการฉีดซิลิโคนเข้าไปในหูไอ้ช่วงฉีดเนี่ยเขาจะเหมือนมีประมาณยางลบให้คาบไว้เพื่อที่หูมันจะถูกขยายมากที่สุดในรูปปากแบบนั้นแล้วเราก็จะต้องค้างไว้ประมาณ10 นาที ใน10 นาทีนั้นอ่ะห้ามกลืนน้ำลายห้ามทำอะไรห้ามขยับตัวคือถ้าน้ำลายมันจะไหลอ่ะก็ต้องปล่อยให้มันไหลเพื่อให้แบบ ear ที่เราจะได้มันถูกต้องที่สุดอะไรเงี้ย
ก่อนว่ามีแผลหรือว่ามีอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราพิมพ์หูไม่ได้ไหมครับ เสร็จแล้วก็จะมีการใส่ตัวฟองน้ำตัวฟองน้ำตัวนี้ครับเราจะใส่ไว้เพื่อ safety เวลาที่เราฉีดซิลิโคนเข้าไปอันนี้ใครจะพิมพ์ก่อนดีครับ
ที่ไหนปะ
กูยืดหาอะไรกันอยู่
ผมไม่ก่อนเลยว่า
มันไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่ากลัว
ได้ยินปะ
ได้ยินอยู่ยัง
<laughs>
อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นซิลิโคน AB ครับ
ถ้าของน้ำลายไหลก็เบาๆเนาะเบา
น่าจะมีที่ดูดน้ำลาย
มาเลยครับ
หมอฟัน
หมอฟัน อุ้ยเฮีย ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้า ก็ไม่มีอะสิเขาแค่เขาแล้วไง
เอาละ
โอเคอันนี้เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บครับมีจักรจี
โอเค
มันฟินฟิน
ตอนแรกจะเป็นเวอร์ชัน
แล้วก็อันนี้คือให้มัน
กลัวมีขี้หูเยอะใช่กลัวมีขี้หูเยอะใช่
แล้วก่อน
อันนี้เจ็บไหมครับ คือ อันนี้ครับมันของที่มันเกาะตัวกันแข็งใช่ไหมคือปกติถ้าจะพิมพ์ครับคือเราจะต้องดูตัวแก้วหูให้เห็นก่อนตอนนี้ผมแคะออกมาครับผมกลัวว่ามันจะเป็นแผล พอมันเป็นแผลก็
ทำไม่ได้อยู่ดี
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าไม่ควรพิมพ์แต่ว่าถ้าไปหาหมอครับคือหมอเขาจะมีมันจะเป็นที่ดูดอ่ะคือมันจะออกมาโดยที่มันจะไม่เกิดแผลนะครับ ครับคือเราจะมองไม่เห็นแก้วหู
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผมแบบ แคะหูบ่อยเกินหมายถึงว่าเราใช้ cotton bud แล้วเขาบอกว่าการใช้ cotton bud มันไม่ดีใช่ปะแล้วผมมาแคะบ่อย
เอาพี่ไม่ได้เหรอ
แต่แท็กก็ไม่แคะเลย
At last but not least ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแคะหูกันใช่ไหมแทน คนหล่อเขาชอบมีปัญหาเรื่องหูเกี่ยวหรือเปล่า เอามาดูกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง สรุปหมอบอกอ๋อเกินยาวๆตอนนี้หลังจากที่เราลงทะเบียนนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็อยู่ที่
Ear Nose Throat Center
เฮ้ย เมื่อกี้ภูมิถามครับว่าหูตาจมูกอยู่ไหน เขาบอกไม่มีนะครับหูตาจมูกมีแต่หูคอจมูกอ๋อโอเค ถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาตรวจกัน
6 hours later, a few minutes later, a little longer than a few minutes later, then by sheer coincidence, the next morning.
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของภูมิคือตอนแรกเขาดูหูซ้ายเขาบอกหูซ้ายก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ก็แบบคือหูซ้ายคือสะอาดไม่มีอะไรเลย ก็คือส่องไปก็เห็นแก้วหูเลยอะไรเงี้ย แต่พอหูขวาก็เป็นหูที่เขาตรวจอะครับหมายถึงว่าหูที่พี่ที่ in-ear เขาตรวจเขาก็บอกอ๋อใช่หมอก็บอกว่าอ๋อฝั่งนี้ต้องออกเพราะว่าแบบเราน่าจะดัน cotton bud ไปเยอะอะไรเงี้ยแต่ฝั่งนี้ไม่เป็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นแก้วหูผมเพิ่งรู้ว่าแก้วหูหน้าตาเป็นแบบนี้แบบใส
ผมนั่งดูเลยมันจะมีทีวีอยู่ข้างหน้าที่แบบเขาจะส่องกล้องเข้าไปในหูเราแล้วก็ทำไปด้วย
เออ
ก็คือมันก็ผมก็ช็อกอะ
เออ
แบบ
นี่ผมสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นเลยมันจะมีนิดนึงมันจะแบบส่วนมากมันจะเป็นอันเก่าๆที่แบบอุดตันไว้เฉยๆมันเลยบางแก้วหูที่ไม่สามารถทำได้
อ่ะแล้วสรุปออกมาแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
คือจังหวะที่เขาปึ๊กออกมา
เออ เปลี่ยนโลก
ได้ยินชัดขึ้น
นี่แหละ
มาเช็คหูด้วย
ให้ทุกคนต้องมาเช็คหูนะครับ มันสำคัญมากมันสบายมากเลยนะ
จริงสบายคือมาเพื่อแบบเหมือนไปนวดอ่ะเหมือนไปนวดอ่ะ
ขนาดนั้น ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับกับการทำ ear ของพวกเราสองคนนะครับ หลังจากที่ไปหลายที่เลยเนาะไปโรงพยาบาลส่วนเพื่อนๆกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับแทส
สนุกดีตอนใส่เข้าไปก็แบบอื่นๆแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนตอนแคะหูนะครับ
ใช่แล้วก็เอาจริงดีใจมากจะได้มี ear เป็นของตัวเองแล้ว
บ๊ายบาย
At last but not least แล้วตอนนี้นะครับ in-ear ของพวกเราที่พวกเราสั่งทำตอนนั้นนะก็มาอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว ถือว่าเป็น in-ear ส่วนตัวครั้งแรกของเราที่เราได้มีความเห็นได้ออกแบบเองด้วย
เมื่อเช้าเนี่ยได้ลองใส่ไปแล้ว คือใส่ปุ๊บอะรู้สึกถึงความเป็นศิลปินด้วย
อยู่ดีๆก็มีมาก
เนี่ยซึ่งผมพูดเลยว่ามันเหมาะจริงๆกับงาน showcase ที่เราจะได้ประเดิม
ของใหม่ของใหม่
ฟังอันแรกของใหม่แบบสวยงามที่สุด
ว่าแบบเวลาสมัยก่อนที่แข่งเต้นเนี้ยถ้าได้ใส่ของใหม่อะวันนั้นจะเป็น good day
โอเคงั้นเรามาดูของแต่ละคนเลยครับ
เริ่มจากใครก่อนดี
อันนี้ภูมิใจ
ภูมิใจเราไม่อ่ะมีชื่อนะครับผมภูมิใจนะครับ
เจ้า In-ear ของเรานะฮะ จะจานคือด้านสีแดงเนี่ย ผมจะเขียนว่า ATLAS กับ อยู่ข้างล่างเราจะอยู่คู่กันตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็อีกข้างหนึ่งที่เป็นสีเงิน glitter นะครับผมก็จะเป็นเขียนว่า GR
วิ่งไป
ของผมเป็นสีชมพูแล้วก็ขาว จะมีด้านหนึ่งเป็นดอกทิวลิปแล้วก็เขียนคำว่า Patrick P แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นไม้กางเขนนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าของ Erwin เนี่ยแพงสุด
ใช่มันแพงเพราะว่า Erwin ได้สั่งแบบ 3 channel ด้วยครับ มันก็คือยังไง
ปกตินะครับเขาก็จะมีโหมดให้เราเลือกอันนี้เป็นความรู้เผื่อเขาจะเป็น insert นะเขาก็จะมี1 drive 2 drive 3 drive 4 drive 5 drive 6 drive ไปเรื่อยๆ มันขึ้นอยู่กับย่านเสียงที่เราต้องการได้ยินอะไรเงี้ยบางที สอง drive เนี้ยมันก็จะได้ยินย่านเสียงที่เราต้องการอยู่แล้ว แต่สามมันก็จะได้ยินรายละเอียดมากขึ้นไปอีกก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วถ้าอยากฟังได้ยินแบบแถวย่านฝั่งธน
ก็จริงๆย่านลาดพร้าวก็พอ
ต่อไปครับ
คุณน้องมิวออ
ได้เลยครับผม ก็ของผมก็จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะครับ เป็นธงประเทศไทยครับ Proud to present Thailand แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว M แล้วก็มีปีกนะครับ เหมือนปีกเป็น Alice แล้วก็ M ก็เป็นมิออนนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว
ภาษาจีน
คันจิ
อ่านว่า
ภาษาญี่ปุ่นจีนอ่านว่าเสือ ใช่
ของผมนะครับก็จะต่างคนหนึ่งก็คือใช้สีเดียวเลยหมายถึงว่าแต่ละข้าง
เข้ากับชุดวันนี้
ใช่แต่ละข้างคือเป็นสีเดียว
คิดมาเนี่ย
ก็คือผมรู้สึกว่าสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยมันเข้ากันดี เอาฝั่งขวาก่อนฝั่งขวาก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมีรูปทีวีสีเหลืองทำไมถึงเป็นรูปทีวีเพราะเราคิดถึงว่าเฮ้ยเราอยากใส่อะไรที่คิดถึงแฟนคลับเข้ามาในหูเรา แล้วเราจะรู้ว่าเวลาไปไหนเขาจะเรียกว่าดาราเบอร์ใหญ่ดาราเบอร์ใหญ่ไงเราก็เลยคิดว่างั้นเราเอาทีวีมาแปะฝั่งนี้ละกันซึ่งมันลิงก์ยังไงกับฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่งซ้ายเขียนว่าภูมิ ATLAS ซึ่งตัวฟอนต์ครับก็เป็นฟอนต์จากทีวียุค 80 ของฝั่งขวา
เอามาของสมคิดนะครับข้างซ้ายมันจะเป็นสีชมพูนีออน มันก็จะมีเขียนว่า ATLAS แล้วก็เป็นดอกเดซี่ ส่วนข้างขวาก็จะเป็นสีขาวมุกล้วนเลยทั้งอันครับ
อ่ะต่อไปนี่
ของผมก็เป็นสีขาวด้านนึงแล้วอีกด้านเป็น marble นะครับข้างของข้างนี้ผมก็เลยทำเป็นลายเซ็นผมเฉยๆครับส่วนข้างนี้จะเห็นว่าเป็นหมีแต่เป็นหมีที่มีมงกุฎแล้วก็แว่นตาอยู่แล้วก็ข้างๆเขียนว่า ATLAS แล้วข้างๆเขียนว่า THPN
อ่ะคุณเจสโอ้สีต่างกับเพื่อนเลย
จะเป็นคอนเซปต์คือ keep it simple ครับจริงๆในวงผมว่าผมสุดๆ แล้วในเรื่องความวาดรูปไม่สวยเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าความไม่สวยนี้ก็คือเราก็วาดทั้งตัวทั้งสองข้างทั้ง JT คำว่า ATLAS แล้วก็จรวดวาดไปเลย แล้วก็ให้ผมพิมพ์ลงเลย
อันนี้ที่วาดเองเลยเหรอ
วาดเองแล้วก็สีส้มก็คือสีเดียว
เพราะว่าชอบสีส้ม
ชอบสีส้ม
ใช่ก็จะบอกเลยว่า in-ear ของทุกคนเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วพวกเราก็ดีใจมากที่ตอนนี้เรา
มี in-ear ส่วนตัวแล้วใช่
อ่ะตอนนี้เราใส่แล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปใส่ขึ้นคอนครั้งแรกดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวลงมาเนี่ยเราจะมารีวิวกันว่าแบบเฮ้ยเสียงเสริมเป็นไงบ้างอะไรไงบ้างครับทุกคนเสริมเลย
เสริมเสริมนั่นเอง
เออ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ATLAS to the beat, many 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 อยาก chilling ready ระเบิดไฟในตัวมันแรงจนเกินจะ manage คง like I'm ready, love it when I'm savage. Top of the food chain, you know I'm the villain. เป็นคน lonely lonely เธอมัน lonely lonely เธอมันฉันต้องดูใจไม่รู้จะคิดอะไร อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวัน แค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็ลืมไป
ตอนนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นโชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนคงได้เห็น in-ear ใหม่ของเราแล้วนะฮะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ จะบอกว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันแบบมันสนิทมันแบบทุกอย่างมากแล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีชัดมากนะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ไปเจอกันโอกาสหน้านะครับ ที่ปิดคลิปคนเดียวมันมีเหตุการณ์ครับ คือทุกคนนะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไม่ไหวกันแล้ว ผมก็เลยรับหน้าที่นี้แทนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาหากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ATLAS but not least. Go out your course, I'll be part of club.